เป็นลุคที่ใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตของการเป็นนักแสดง ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเปลี่ยนเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนลุคนิดหน่อย นิดหน่อยของเมธ
character พี่แหม่มทำให้เราลืมภาพนางเอกของเขาไปได้ แล้วก็ได้เห็นภาพที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย ไม่รู้ว่าคิ้วเขาลักษณะเหมือนผมหรือเปล่านะ คิ้วหนาเท่ากันได้เลยอะประมาณนั้นนะ
happy ที่สุดเป็นลุคที่ใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตของการเป็นนักแสดง
คือพี่แหม่มที่เรารู้จักที่เห็นผลงานเขาคือเขาเป็นคนสวยนะฮะบทแต่ละบทที่พี่แหม่มรับก็คือเป็นคนมีฐานะส่วนตัวละครครูนงนุชนี่คือไม่ได้มีฐานะดีมากนักนะฮะเป็นครูประถมแล้วก็ระทมทุกข์กับการเป็นหนี้อยู่ก็เลยคิดว่าถ้าเอาใครบางคนที่ไม่เหมือนกับตัวละครมาทำแล้วทำสำเร็จคิดว่าน่าสนใจก็เลยมองไปที่พี่แหม่มเป็นอันดับแรกก็เลยเชิญพี่แหม่มมาคุยครับ
เมธก็เล่าให้ฟังโครงเรื่องนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่าว่าเราจะต้องมาเป็นตัวนี้แล้วชีวิตจะน่าสงสารขนาดไหน รู้แต่ว่าพี่แหม่มถ้าเกิดสมมติว่าเออจะอาจจะต้องมีเปลี่ยนลุคนิดหน่อย โอเคไหมเราก็เลยบอกโอเค comedy ชอบอยู่แล้ว
ถือว่าอันนี้เปลี่ยนไหม
ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนไปกว่านี้อีกแล้วล่ะในชีวิตเนี่ย เปลี่ยนเยอะมากในตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเปลี่ยนเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนลุคนิดหน่อย นิดหน่อยของเมธ <laughs> มันไม่นิดหน่อยเลยค่ะเมธ
เราอยากจะทำให้เขาดูจริงขึ้นกับ character ที่เขากำลังจะเล่นน่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องถูกเปลี่ยนลุคมากพอสมควรเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมทำให้เหมือนกับว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองน้อยลงหรือเติมกระเติมฝ้าก็ดูตั้งใจไปหน่อยแล้วดูไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยฮะก็เลยเล็งกันอยู่นานว่าตรงไหนในหน้าพี่แหม่มวะกระก็ทำแล้วก็ไม่ work ก็เหลือจุดหนึ่งที่แบบที่น่าจะทำแล้วยังไม่ลองทำคือคิ้วทีมงานก็เอาคิ้วหลายๆแบบมาวางเรียงกันแล้วก็เนี่ยลองตัดแปะกับหน้าพี่แหม่มดูว่าคิ้วแบบไหน work อะไรเงี้ยฮะสุดท้ายไปลงตัวที่คิ้ว Angry Bird
มองหน้าไม่ค่อยติด ก็เลยเมื่อกี้ตอนกินข้าวก็เลยมองหน้าพี่แหม่มไว้เยอะๆเพราะว่าเวลาเข้าฉากจะได้ไม่ขำ
แหม่มเชื่อว่าคนที่เป็นนักแสดงทุกคนน่ะจะสนุกแล้วก็จะหมั่นเคี้ยวกับอะไรแบบนี้ที่เราได้เปลี่ยนตัวเองเยอะมาก ได้พลิก character ได้พลิกบทบาท happy และ enjoy
กี่บาทพูดมาเลยขอแค่คิ้วจางกว่านี้น้อยเดียวเท่านั้น
<laughs>